ทำยังไงถึงจะสู้กับมันไหวเนี่ย เผลอไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ดูแค่สองวัน ดู เผลอแค่สองวันเองนะ เผลอสองวันก็มาเจาะแล้วอะ แล้วเจาะแล้วก็คือเจาะเข้าไปกลาง กลางเนื้อของ ตัวต้นมะพร้าวเลย กินยอด อืม เจาะเข้าไปกินยอดหมดเลยอย่างเงี้ย มันจะรอดอ่ะ ก็ไม่รอด เห็นไหมฮะ <laughs> เจาะเข้าไปหมดกินยอดเนี่ย มันจะรอดได้ยังไงอย่างนี้ เออ แค่สองวันนะ ถ้าไม่ได้ดูมันเนี่ย สองวันเอง ดูเลย ด้วงแรด เราปลูกมาปีกว่าสองปี <laughs> ดูเลย มันเจาะแค่สองวันเรียบร้อยเลย เสร็จเลยอย่างนี้ จะไหวไหมเนี่ย อืม เหนื่อยใจแทน แค่สองวันเองนะ ไม่ได้เดินดูแค่สองวัน วุ่นวุ่น เจาะเข้าไปดูดิ แล้วมันจะรอดไหมแบบเนี้ย เจาะเข้าไปถึงแก่นมะพร้าวก็ไม่น่า ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ แก่นกินแก่นหมดเลย กินยอดหมด ไม่น่าจะรอด อืม เอาไปต้มยำดีมั้ง ต้มยำดีกว่ามั้ง